ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่องลูกชายหล่าบอนสีนะครับ วันนี้ผมก็มีบอนสีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า สอง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับค่าจัดส่งเหมาๆนะครับสี่สิบเก้าบาทนะครับเรามาชมต้นแรกกันเลยนะครับแดงสยามครับ ต้นสูงนะครับแดงสยามนะครับขออยู่ที่สี่สิบเก้าบาทครับ ดาบฟ้าฟื้นนะครับ ขออยู่ที่สามสิบบาทนะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ ขออยู่ที่สามสิบเก้าบาทนะครับ นางวิชุดานะครับ นางวิชุดาขออยู่ที่สามสิบเก้าบาทครับ ไก่แก้วมาลัยทองนะครับ ขออยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะครับ แสงสุวรรณนะครับ แสงสุวรรณขออยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับ ธาตุบางแก้วนะครับ ขออยู่ที่ห้าสิบบาทครับธาตุบางแก้วนะครับณเมืองนนท์ณเมืองนนท์นะครับขออยู่ที่สามสิบเก้าบาทครับ เจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวขออยู่ที่สามสิบบาทนะครับ สอนรักนะครับ สอนรักขออยู่ที่สี่สิบเก้าบาทครับ เขาสมิงนะครับ สามสิบเก้าบาทนะครับ เขาสมิงนะครับสามสิบเก้าบาทครับ บางพลีนะครับ สามสิบเก้าบาทครับ บางพลีนะครับ สามสิบเก้าบาทครับ สุดปรารถนานะครับ สามสิบเก้าบาทครับสุดปรารถนานะครับ อันนี้บางใหญ่นะครับโอ้มีลูกอยู่ใต้ต้นด้วยนะครับ บางใหญ่นะครับขออยู่ที่หกสิบเก้าบาทครับ บางใหญ่ครับ รวยล้นฟ้านะครับ หกสิบเก้าบาทครับรวยล้นฟ้านะครับ หกสิบเก้าบาทนะครับ เพชรศรีประทุมนะครับ เพชรศรีประทุมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ คุณหญิงทองม้วนนะครับ หกสิบเก้าบาทครับ คุณหญิงทองม้วนนะครับ ชมพูทวีปนะครับ แปดสิบเก้าบาทครับ ชมพูทวีปนะครับ ชมพูทวีปนะครับแปดสิบเก้าบาทครับ เรามาดูต้นต่อไปกันเลยนะครับ กระบี่นายร้อยนะครับ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ กระบี่นายร้อยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ม่วงมหาการนะครับ ต้นตัวนี้สวยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ม่วงมหาการนะครับ ต้นต่อไปนะครับ เทพเทวริตนะครับ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เล็บมังกรนะครับ เล็บมังกรนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับ และต้นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ชินบัญชรนะครับ ขออยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ชินบัญชรนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า สอง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องลูกชายหล่าบอนสีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ